คือไล่มาเลยเข้าใจปะ
ไม่แต่ว่าแต่ละตัวละครอ่ะมันเชื่อมโยงกันใช่ปะพี่ริวก็จะเล่นแบบอย่างแซนต้าก็เป็นตั้งแต่แบบมัธยมอ่ะพี่ริวก็จะเล่นเป็นแบบเด็กประถมก่อนอนุบาลก่อนแล้วก็ค่อยๆโตมา
ยัน
อืม
เออ
แล้วจบที่เรื่องเพิร์ลใช่ปะเพิร์ลมันก็ยังเป็นเด็กมัธยมอยู่อะพี่ริวก็จะแบบเริ่มนี่แหละใส่ผ้าอ้อมแล้วก็กลับคืนอะเพิ่งเห็นแบบอันนี้วัฏจักรคุณปะแต่ว่าค่อยๆคลานแล้วพี่ริวก็จะเล่นอย่างนั้นเลย่
ใช
เออเอาจริง
ใช่ใช่ใช่
มาย่าต้องนอนแล้ว
อะไรเนี่ย
เออมาจะต้องไปนอนแล้วแหละ
มีคนถามว่าพี่ริวเขียนบทใช่ไหมคะ ใช่ครับริวเขียนบท เรื่อง ที่แซมมี่เล่นคู่กับไพอาร์แล้วก็เรื่องของมาย่ากับสุดยอดด้วยนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เขียนด้วยกัน3คน ก็คือเรื่องบูมพีค ต้องรอไป
แล้วสรุปแซมมี่ไพอาหรือไพอาแซมมี่ค่ะ
ติดตาม จากใจคนเขียน ไม่รู้ให้ไปเดากันเอง
คนเขียนบอกเดาไม่ออกเหมือนกัน
คนเขียนบทก็ลืมเหมือนกันแล้วเพราะว่าเรื่องเขียนตั้งนานแล้ว แต่ว่า
<laughs>
<laughs> ต้องให้ไปลุ้นกันเองเรื่องแซมอาร์เลยล่ะ
อุ้ย
แล้ว
หลุด spoil เหรอแซมอา
อุ้ยหลุด spoil เหรอ
นี่หลุด spoil เหรอ
อุ้ย
แซมมี่ไพอา หรือไพอา
หรืออาจจะเป็น
เขาบอกว่า
แซมมี่
ไม่เคยเจอพี่ริวในบังเอิญรักเลยอ่ะ
<laughs>
เป้เนี่ยไปโกหกเขา
อ่ะก็
ไม่ต้องไปหาดู
คือริวอะถ้าพูดตามตรงอะริวเล่นมาตั้งแต่
จริง
Love Sick 1
ใช่
เอาถ้าไล่ดูอะจะเจอ
เป็นตัวละครที่สำคัญแล้วก็ลับมาก
ใช่รับมาก
จริง
ลับมากจริง
อืม
แล้วจริงๆไม่เหมือน
ถ้าเจอมาเอา ใครหาเจอมาเอาเงินได้
ทำ นี่มีคนบอกว่าทำไมไม่เขียนให้พี่ยอดคู่พี่แซม เอาจริงๆไม่ทุกคน เดี๋ยวพูดแบบความจริงก่อนหน้าที่จะมาเป็น Seven Project ให้ฟังแบบคร่าวๆแต่ว่าไม่ได้ spoil เยอะคือจริงๆอ่ะ เราอ่ะ อยากจะวาง สุดยอดกับแซมมี่ไว้แบบ เป็นคู่ main แต่แบบว่า เราคิดว่าเราอยากเขียนอะไรที่ให้พี่แซมมี่อ่ะเล่นในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่แบบ อยากลองดูว่าพี่แซมมี่จะสามารถแบบพลิกบทบาทตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ให้พี่ยอด เล่นคู่กับอีกคนหนึ่งดีกว่าแล้วจะลองดูว่าพี่ยอดอ่ะ แบบจะสามารถ เอาอีก character หนึ่งมาเล่นได้ไหมคือที่ผ่านมาเราเห็นพี่ยอดกับพี่แซมอ่ะเล่นแบบในสายฮามาตลอดใช่ไหมเราก็อยากเห็นให้สองคนนี้เล่นในอีกมุมหนึ่งที่ทั้งสองคนนี้ไม่เคยเล่นมาก่อน ว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยว ผ่านจากเรื่องนี้ไปอ่ะเราคิดว่าเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าอยากให้มี เรื่องที่คู่ระหว่างพี่ยอดกับพี่แซมเราก็ลุ้นเหมือนกัน หลังจากนี้ก็อาจจะติดตามนะครับผม
ครับ
อะไรเนี่ยพี่เรียวเล่น
ครับ
Love Sick ด้วยเหรอครับ
<laughs>
มือกูเล่นทุกเรื่องแล้วตอนเนี้ย
เออ ถ้าเอาจริงๆอ่ะริวเล่นตั้งแต่นี่เลยสิงหาไกรภพ
จริงๆพี่ริวก็เล่นในนี้นะธิดาซาตาน
ไงพี่ริวอาจจะปลอมตัวมาเป็นคนขายข้าวในโรงอาหาร
ใช่
ใช่ รอดู
พี่ริวเล่นบทธิดาซาตานดีบทนั้นอ่ะ
อืม
ผมจะใส่ซองให้คุณอ่ะ
จริงแต่อยากเล่นซีรีส์แบบนี้นะอยากเล่นละครแบบนี้
แบบนี้เนอะ
รู้สึกว่าสนุก
พี่ พี่ลองพูดบทนั้นให้ฟังหน่อย
อยากเล่นละคร
ผมอยากฟัง
ไม่เอา
ผมจะใส่ซองให้คุณ
อยากดู 12% กับองศาศูนย์แล้วครับ เฮ้ยองศาศูนย์ดีมาก
โอ้ย จริง
พี่ริวพูดไปพูดมางงงไงริวก็งงเหมือนกันไม่อยากพูดเยอะกลัวแบบมันหลุด spoil หลุดความจริงบางอย่าง
คือเอาง่ายๆอ่ะแบบ เออถ้าทุกคนอยากดูยอดแซมใช่ปะคือมันมีแน่ๆแต่ว่าแบบไม่ใช่โปรเจกต์นี้
เหรอ มีแน่
เอา
ไม่รู้
คือไม่นี่สรุปให้ไงสรุปให้
ๆอ๋อ
คำถามเนี่ยว่าเออแบบอยากดูยอดแจมแล้วพี่ดูก็ตอบไปแล้วว่าแบบ เออก็วางแผนว่าแบบจะมียอดแจมในแบบอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างงี้
มีคนถามว่าจริงๆนี่เคยเห็นพี่ริวในด้ายแดงนะ เคยเห็นซีนไหนอะครับ
อุ้ยโอ้ยโมโห
พี่ริวเป็นผู้สอนแล้วหนึ่ง
เหี้ยฟิลเตอร์เหี้ยมากพี่เต้
ไม่มีใครสนใจแซนต้าเลยไม่ต้องถามว่าแซนต้ามันไม่สนใจใครเลยเขาคุยกันอยู่
เฮ้ยแต่นี่ชอบเรื่องแรก หลังจากที่ดูดาบเอ้ยดูดาบ หลุดโป๊ะ หลังจากที่ดูหลังจากที่ตรวจงานหลังจากที่ตัดต่อตัดมาเสร็จแล้วครับคือเรื่องซันต้าตัดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปนั่งตรวจดูกับพี่ๆอะไรเงี้ย เราชอบน้องน้องซันต้าเล่น รู้สึกว่า น้องน้องเป็นนักแสดงที่ ดูแล้วไม่ได้รู้สึกติดขัดหรืออะไรอะไรเงี้ย คือน้องน้องเป็นนักแสดงที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้เรื่องแรกด้วยใช่ไหมซันต้านั่นแหละ
จริง
ได้ฮะ
ถือว่าทำเรื่องแรกออกมาแล้วถือว่าดีเลยดีเลยอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ support น้องเยอะๆครับ น้องเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากแล้วคิดว่าถ้า มีเรื่องอื่นๆต่อไปอ่ะน้องจะพัฒนาฝีมือได้ไกลกว่านี้มากๆครับนี่พูดดีป้าตามึงต้องพูดชมกูบ้างนะ กูพูดดีนะ
<laughs> ต้องชมพี่กลับคืนใช่ไหม
คือไอ้ต้าคนที่เต้นได้นะเว้ยร้องได้แสดงดีหน้าตา
อืม
จริง
ดีตัวสูงคือครบอะ
เออ
จริง
พี่ผมไปนอนแล้วนะบ๊ายบายคืนนี้บ๊ายบาย
ริว
ครับผมครับผม
บาย
บ๊ายบายครับ
แต่ว่าแบบ ถ้ามันก็ต้องชมกลับบ้างเลยนะริวเนาะเข้าใจปะ
จริงมันก่
<laughs>
อนไปมันก็ต้องชมกันก่อนป่ะชมขนาดนี้แล้ว
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมได้รับคำชมแล้วผมไปแล้วบ๊ายบายพี่
เฮ้ย โอเคซันต้าออกปุ๊บพี่แก้ใหม่หมดเลยว่าเมื่อกี้พี่โกหก มีคนบอกว่าพี่ริวต้องเล่นเชือกป่านแล้ว
เดี๋ยว40นะครับทุกคนมาใครอยากถามอะไรมาเลยครับ
ขำบิเต้
เราอาจจะไปในสเปซต่อ
ทุกคนครับ ฝาก space นะครับเดี๋ยวพวกเราอาจจะมี space กันบ่อยๆขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเราได้คุยกับพี่ๆทีมทวิตเตอร์แล้วว่าแบบ
เพราะพวกเราว่าง
เราอยากจะ space แล้วล่าสุด EFM ติดต่อมาให้ไป พูดในรายการวันพรุ่งนี้พี่พิวอะ
จริง
อืม
แล้วเดี๋ยววันศุกร์อะครับวันศุกร์จะมี space เล่าเรื่องผีกันเดี๋ยวมี EFM เข้ามาฟังด้วย
จริง
ทุกคนฝากติดตาม space ด้วยนะครับ
จริง
space พวกริวกับพี่ๆนะครับ จะมีมายาเซนต้าแวบๆเข้ามาเต้เข้ามาริวเข้าไปแวบๆเป็นเด็กฝึกงานแล้วกัน
จริง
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 มาย่านอนไหม
พวกผม
มายาไปนอนต่อไหม
เจอกันนะครับทุกคน
เหนื่อยจะเป็นร้อนแน่
อย่าลืมปั่นเพลงให้ด้วยนะ
ครับผม
ฟังเพลงเยอะๆ
บ๊ายบาย
อย่าลืมใช่วันนี้อย่าลืมไปปั่นเพลง
นะครับ
Safe Zone ของเต้ด้วยนะครับ
ของฟิเต้
ก็อย่าลืมปั่นเพลง Would Be Your My Love ของน้องแซนต้าด้วยนะครับ
Would you be my love
เออ
ล่าสุด
อย่าลืมนะครับ
จะกี่แสนวิวแล้วนะ Would you be my your love
โอ้ย
Safe Zone อะไรน่ะ
จะ อีกไม่กี่วิวจะ10 ล้านแล้วพี่
อุ้ย
อุ้ย
จริง
10 ล้านวิวเหรอ อ้าว
มึง
เงียบ
เขา
น้องมันไม่
เลย
ต้องแกล้งไงอะ
10 ล้าน dislike อะไรอย่างงี้ก็ได้
อุ้ย
ใครยังไม่ฟังนะครับเข้าไปฟังแล้วก็ กดไลค์ด้วยนะครับกดดีๆนะกด
ใช่
ใช่ฮะ
ไลค์อยู่ฝั่งซ้ายนะ
จริงครับแล้วก็อย่าลืมมาติดตามพวกผมด้วยนะครับใน IG เต้ W18 ครับแล้วก็ IG ริว
ใช่ครับใครอยากรับรู้เรื่องราวไหนของแซนต้าและมาย่าและเต้นะครับสามารถไปกด follow ริวไว้นะครับเผื่อริวจะหลุด spoil อะไรบางอย่างออกไปนะครับหรือใครอยากรู้เรื่องสั้นอะไรอย่างเงี้ยกด follow ไว้ครับแล้วก็กดทักมาจะตอบไหมอีกเรื่องนึงนะ
บ๊ายบาย
แต่ว่าใครอยากรู้แบบว่าเรื่องแบบว่า
เอ้ยก่อน ไปพี่เต้โชว์ร้องSafe
ไอ้นี่
Zone ให้ฟังหน่อยครับ
ปิดเลยได้ปะปิดแล้วนะบ๊ายบาย ร้องไม่ได้
อุ้ย
อ่ะริวร้องนะ
เร็วพี่เต้ขอแบบเพราะๆสักรอบหนึ่ง
ริวร้องนะเดี๋ยวริว
ได้
อ่ะเริ่ม
ไป จะอยู่ที่เดิม อ้าว
เราเอางี้ป่ะเราร้องแบบต่อกันเราร้องแบบต่อกันต่อกัน
คนละท่อนดิ
ได้ได้
แบบต่อ
เออ
จะ
คนละคำคนละค
พี่ริวร้องก่อนแซนต้าพี่เต้แล้วก็ย่ามา
มา
โอเค
ได้ มา จะอยู่ที่เดิมตรงนี้ ยังไงต่อ
ไอ้ต้าร้องดิ
ไอ้ตาตามมึง
ำเอาพี่เต้ต่อ
พี่ไอ้ต้าก่อน
ฮะ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่ริวร้องใหม่เร็ว
จะอยู่ที่เดิมตรงนี้
ฟังทุกคำที่พูดมา
เออ
มีแววตาคู่เดิมเธอนั่ง สบตา
ในวัน
เดี๋ยวก่อน
มีตาคู่เดิมปะ
ใช่
ไม่ว่าจะจบท่อนฮุกเลย
แต่ว่าเมื่อกี้ฉัน เมื่อกี้ฉันเห็นมีคนให้ร้องตะลุบุ่มบุ่มอะไร ผิดรายการ
ผิดรายการค่ะผิดรายการ
ผิดรายการเด้อ
ปิดแล้วนะครับ ทุกคนเจอกันนะครับ
โอเคบ๊ายบายพี่
เจอกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบายเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ครับผมเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกัน
เจอกันครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย